ได้ตรงเลยเด้
สวัสดีค่ะ พี่น้องมาค่ะมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
มื้อดี15แย่ไข่มดแดงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รุ่นดูว่ามันสิได้บ่นี่
เฮ้ยคุณเบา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  ตรงตรง เบาเบา โอ้ยโอ้ยตรงตรง
มันเหียเด้
คุณใหญ่
เดี๋ยวมันติดทอ
ตรงตรง
เจ็บแล้วพี่น้อง หมดกัดแล้ววันนี้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่ได้แง่โดน
บ่ได้แย่โดนบ่ได้แย่หมดแดงโดนแล้วพี่น้อง
เออ เอาอาชีพเก่าก่อน หมดกัดพี่น้องเอ้ยกูด่ะ
เนี่ยพี่น้อง
อุ้ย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 
มาเลย
เอ๊ะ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  กัดหู กัดหู
นี่คือถือว่าล่ะ
เอาโอ๊ย ปวดไอเมียอยู่ดอก
มันบ่ถือ
โอ๊ย มันพวกเขา ทำข้างาม
เฮ้ย
โอ้ยเฮียเฮีย
โอ้ยเฮียโอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้โตกเลย
เออ โอ้ยไม่ดู
มันค้างาตัวนี้
เดี๋ยวมันไหลลงแล้วนั่นน่ะ มันไหลลงแล้วเอาเลย เคาะเลยเขาว่า มันเข่าบ่ มันก็ลงอยู่ดิ เออ แต่ว่าปลายไม้เขาน่ะมันบ่ถือห้างมันน่ะนะ สองห้างเลยนี่
โอ๊ย พอเอาใหญ่ๆเนาะ ไข่แตกอยู่ดอกสิ หลายหลายแล้ว โอ้หลายหังจังไหนมันสิเข้าได้คนละสองสามหัง อ้อม เทก่อน
มามามาใกล้ๆมือกล้องมา บรรยากาศชัน โอ้โอ้โอ้ว้าว ถ้าแป้งไว้หมดสิได้บ่ได้กัดค่ะ เคล็ดลับค่ะเคล็ดลับ ต้องแย่ซอยกันสองคนเด้พี่น้อง
นี่ละนี่ละโอ้หลายหลายหลายคน
ทางนั้นบ่ได้กิน
บอกไฟโอ้คักคักคัก สั้นสั้น ไข่หลายไข่หลาย นี่ละนี่ละสั้นสั้นเออหลายหลาย ให้กำลังใจ โอ้ได้การได้การหั่ง ละหั่งนึงมันสิเข้าจังไหน
เอาห้างตัวนั้นแล้วมันห่างไปนะใบไม้แห้งๆ
บัวมันมีอยู่ด้วยคน เข้าไปทางไหนเลย
เบิดไป
โอ้ยได้การได้การ ห้างตัวนั้นกับห้างตัวนั้น
นี่ค่ะพี่น้อง ฝีมือค่ะฝีมือค่ะ
ล้วนๆ
ฝีมือล้วนๆค่ะ อู้อาหารสั้นสูงเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กินง่ายๆเด้อนี่ มันกัดเจ็บแท้เด้อค่ะ
โอ้ได้หลายเด้ออ้ายมาเบิ่งใกล้ๆ
ขนาดทาแป้งไว้ยังบ่อยู่เลยพี่น้อง
เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆค่ะ
เนี่ยค่ะเบิ่งใกล้ๆค่ะ
กัดอีหลี
นี่ค่ะ
หมดกัน แล้วเป็นห้างตัวนี้มันมีแบบ เขา แม่ต้องลงมาแง่พี่ ต้องลงแง่ข้างใต้พี่ ไปบ่ เพราะว่ามันใหญ่มาหังตัวนี้แหละเมื่อกี้นี้ เข้าอันนี้
มาพี่น้องมาแย่หดแดง มาค่ะมามา
เออ เด็กเด็กทุลงอ่ะ ข้างค่ะ
โอ้ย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 กัดกัดกัด โอ้ยรุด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 
ได้หลายๆมีแต่ไข่ตรงๆ
ไข่ตรงไข่ตรงอย่างพี่น้อง มีแต่ไข่ตรงตรงค่ะ บ่ให้รุดบ่ให้รุดตรงบันนี่
จับดีดีสิคันไข่ตรง
เออ
ไข่ใหญ่อยู่บ่
ใหญ่
ใหญ่ พร้อมกันขนาดเนาะ ใหญ่
โอ้กัดดัก
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดแล้วบันนี้
โอ้ยแง่กำลังคักโอ้ยจับดีขนาดเด้อไข่ใหญ่ ไปเทพี่น้อง
มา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 พี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน
ค่อยค่อยค่อย
โอ้
จับ
ย พอแล้วพอแล้ว
ได้หลายได้หลาย หมดกัน
เลือกเอาใบตองออกก่อนจ้ะพี่น้อง เขาสิเอาตะไคร้มันล้วนๆเลยค่ะ ถ้าไผย่านเจ็บบ่ได้กินเด้อค่ะเด้อ
จับแย่งกัน
ถ้าขายก็ได้หลายบาทอยู่จ้ะพี่น้อง
แม่ค่ะขายเสื้อผ้าก็เฮ็ดเป็นเด้อ โอ้บ่ได้กัน ไข่แม่มันออก ปัดให้แม่มันออกนะ
นี่ค่ะพี่น้อง
เรียบร้อย
ผลงานค่ะเจ็บกะเจ็บค่ะพี่น้อง
ฝีมือล้วนๆ
ฝีมือล้วนๆค่ะเจ็บย้อนไข่ตรงจ้ะพี่น้อง
ไป
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะมลลี่สาวภูไทจ้ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พกไว้ก่อน
นี่ค่ะพี่น้องไข่มดจ้ะพี่น้อง มีแต่ไข่ตรงๆจ้ะ งามบ่คะงามคือคนไปแย่บ่จ้า
เจ็บเจ็บติ
ยอมเจ็บจ้ะพี่น้องเพราะว่าไข่มันตรงแห้งค่ะเสียดายค่ะ เสียดายบ่อยากให้มันหลุดมือจ้ะพี่น้องนี่ไหมเบิ่งพุ่นน่ะ
แต่สะอ่อนให้
นี่ค่ะ ถามว่ามดกัดเจ็บบ่เจ็บจ้ะพี่น้อง แต่ก็ยอมค่ะยอมเพราะว่ามีแต่ไข่ตรงๆค่ะพุ่นน่ะ
เต็มผ้าเข่าเลยมีแต่ไข่ตรงๆ
พุ่นน่ะพี่น้อง
แม่เก่งแถมไม่ขาดนี่เนาะ